โอ้ลูกสงสารจังเลย ดูสิคะคุณเพื่อนๆจ๋าดูสิลูกหมาใครเอามาทิ้งไว้ที่บ้านก็ไม่รู้น่าสงสารน้องยังไม่หย่านมเลย น้องคงหิวอ่ะโอ้ไม่มีนมให้หนูกินทำไงอ่ะลูก น้องมาอยู่ตั้งแต่กลางวันแล้วค่ะ ทุกคนค่ะดูสิน่าสงสารมากเลย ไม่รู้ใครเอามาทิ้งอ่ะโอ้ดูดีน่าสงสารลูก น้องยังยังเล็กอยู่เลย น้องยังไม่หย่านมอ่ะ ต้องหาเดี๋ยวเดี๋ยวรักจังต้องต้องหุงข้าวแล้วเอาน้ำข้าวให้น้องกินก่อนเนาะน้องหิวใช่ไหมลูกเดี๋ยวแม่ต้มข้าวให้กินนะคะ โอ้คนเก่ง แล้วพี่ของหนูเป็นตัวดำอ่ะลูกเข้ามาเขาเอามาทิ้งสองตัวค่ะ ทุกคนค่ะเขาเอาน้องมาทิ้งนะคะ ที่บ้านแต่ไม่รู้มาทิ้งตอนไหนรักจังเพิ่งจะเห็นน้องเดิน เดินเข้ามาในบ้านนะคะมีสองตัวมีตัวดำอีกตัวหนึ่งน้องตัวดำอยู่ไหนคะน้องตัวดำอีกตัวหนึ่งอยู่ไหนคะลูกมาเร็วมาเร็วตัวดำมาจิอยู่ไหนลูก เดี๋ยวเดี๋ยวทำให้นะลูกนะโอ้น้องร้องไห้ด้วย น้องหาแม่เมื่อกี้เขาร้องใหญ่เลยค่ะรักจังก็เลยลงมาดูน้องอีกรอบนะคะน่าสงสารเนี่ย น้องดำน้องตัวดำอยู่ไหนลูกเขาเอามาทิ้งสองตัวนะคะ ตัวนี้สีออกแดงๆนะคะ สีน้ำตาลสีแล้วก็อีกตัวหนึ่งสีดำอะค่ะ น้องดำอยู่ไหนลูก พี่หนูอยู่ไหนคะลูกโอ้น่าสงสารจังเลยน่าสงสารจังเลยเอาหนูมาทิ้งเหรอลูกโอ้หมาน้อยตัวดำๆตาดำๆใช่ไหมลูกน่าสงสารจังเลย โอ้เดี๋ยวดูแลเองนะลูกนะเดี๋ยวหาอะไรให้หนูกินก่อนลูกโอ้คนเก่ง คนเก่งลูกคนเก่ง น่าสงสารค่ะทุกคนค่ะหมาน้อยน้อยเด็กน้อย
โอ้เด็ก
โอ้น่าสงสารจังเลยลูกไอเด็กน้อยเด็กน้อย โอ้หิวใช่ไหมลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปซื้ออาหารอาหารแห้งอาหารเปียกเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวฝากตาไปซื้อมาให้นะครับ ลูกรอก่อนนะ ที่บ้านไม่มีอะไรให้หนูกินเลยลูก โอ้น่าสงสารหนูคงหิวมากๆเลยใช่ไหมครับ หนูคงหิวใช่ไหมลูกรอเดี๋ยวนะ คนเก่งโอ้เดี๋ยวแม่เลี้ยงเองลูกโอ้แต่แม่ต้องต้องไปหาอาหารเด็กๆมาให้หนูก่อนลูกน่าสงสารน่าสงสารจังเลย โอ้ยรอเดี๋ยวนะคะรอเดี๋ยวนะคะลูก มีคนเอาน้องมาทิ้งอะค่ะ ทุกคนดูสิน่ารักจังเลย น้องยังไม่หย่านมเลย สงสารคงจะหิวน่าดูเลย เดี๋ยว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 ไปเอาอาหารเปียกมาให้นะลูกนะ ลูกต้องรอก่อนนะ โอ้ยเอ็นดูลูกเอ้ยลูกเอ้ยเอ็นดู เอ็นดูจังเลยลูก อืม